หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์คิดภาพตามนะ เกือบ ห้าพัน ล้านบาท เงินขนาดนี้แม่งซื้อสโมสรไทยลีกได้เกือบทั้งลีก แต่เชลซีเอาเงินทั้งหมดนั่นไปลงกับเด็กคนเดียว มอยเซส ไกเซโด แล้วภาพแรกที่เราเห็นคืออะไร เปิดตัวนัดแรกทำทีมเสียจุดโทษ จ่ายบอลพลาดแบบงงๆ โดนเลี้ยงผ่านอย่างง่าย จนแฟนบอลทั่วโลกกุมขมับแล้วถามพร้อมกันว่า นี่เหรอวะ นักเตะค่าตัว ห้าพัน ล้าน เอาจริงนะ การด่าไกเซโดจากการดูบอล เก้าสิบ นาทีอ่ะมันก็เหมือนด่าหนังทั้งเรื่องจากการดูแค่ตัวอย่างอ่ะเพราะความจริงก็คือเราไม่ได้กำลังดูแค่นักฟุตบอล แต่เรากำลังดูหนังชีวิตเรื่องยาวที่โคตรซับซ้อน ที่มีทั้งความจน แมวมองตาเพชร และสงครามชิงตัวประกันระดับพันล้าน ก่อนจะมีป้ายราคา หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านแปดอยู่บนหลัง ไกเซโดคือใคร เขาน้องคนสุดท้องของบ้านที่มีพี่น้อง สิบ คน เติบโตมาในย่านโคตรจนที่เอกวาดอร์ แต่พรสวรรค์มันทะลุพื้นดินขึ้นมาจนไปเข้าตาโรงงานผลิตเพชรอย่างอินเดเพนเดนเต้เดวาเล่ที่นี่แหละที่ปั้นสมองบอลให้เขาตั้งแต่อายุ สิบสาม แล้วรู้อะไรป่ะ เกือบจะได้ไปแมนยูแล้วนะครับ แต่ผีแดงดันลังเล จนไบรตันทีมที่เชื่อในตัวเลขมากกว่าชื่อเสียง จ่ายไปแค่ สี่จุดห้า ล้าน แบบโคตรถูก เพื่อซื้อเด็กมีของที่พวกเขามั่นใจว่าจะปั้นให้เป็นทองได้ แต่ก็ไม่ได้เก่งเลยนะโดนส่งไปตบเด็กที่เบลเยียมก่อน พอปรับตัวได้กลับมาเท่านั้นแหละ ระเบิดฟอร์ม กลายเป็นหัวใจของไบรตันยุคเดอเซบี้ แล้วมหากาพย์แย่งตัวก็เริ่มขึ้น มกราคม สองพันยี่สิบสาม อาร์เซนอลก็มาจีบ แต่โดนไบรตันโกงซะจนต้องหันไปจริงจังไม่จริงโจ้กับเด็กแคนไรส์แทน ไกเซโดถึงก็หัวร้อน โพสต์ลงโซเชียลขอขึ้นบัญชีย้ายทีม แต่ไบรตันก็ยังนิ่งบอกแค่ใจเย็นไอ้น้อง รอซัมเมอร์ เดี๋ยวจัดให้ แล้วเรื่องที่พีคที่สุดก็เกิดขึ้นลิเวอร์พูลมาแบบเงียบๆ ปิดดีล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านตอนกลางคืน จบคล็อปถึงออกมายิ้มแฉ่งแถลงข่าวเอง แต่แล้วหนังก็หักมุมแบบฮอลลีวูด ไกเซโด ดันปฏิเสธลิเวอร์พูลบอกผ่านเอเย่นไปว่า พี่ครับ ขอบคุณ แต่ผมให้ใจเชลซีไปแล้ว ช็อกสิครับ เด็กที่ไหนปฏิเสธคล็อปสุดท้ายเชลซีก็ต้องยอมจ่าย หนึ่งร้อยสิบห้า ล้าน เพื่อปิดดีลในตำนานนี้ แต่พอมาถึงเชลซีเหมือนหลุดออกมาจากสนามรบอะทีมใหม่เพื่อนใหม่โค้ชใหม่ ฟุตบอลสไตล์โปเชตติโนก็อย่างที่เห็น rock and roll บุกแหลกหลังรั่วควบโกลาหล ไกเซโดก็เลยต้องรับบทโคตรเหนื่อยที่ชื่อว่าไอ้หนุ่มผู้ควบคุมความโกลาหล แล้วมันทำอะไรบ้าง ก็ทำทุกอย่างไง เวลาทีมจะโดนสวนกลับ หมอนี่แหละต้องวิ่งหน้าตั้งไปดับไฟ ตั้งแต่ยังเป็นแค่ประกาย ตัวล่อตีน พอได้บอลก็เหมือนเป็นตัวแท้งในเกมอ่ะ ต้องดึงคู่แข่ง สองถึงสาม ตัวให้วิ่งเข้ามาหา เพื่อเปิดทางให้เพื่อนเล่นง่าย ๆ พอโดนรุมก็ต้องใช้ท่าไม้ตายลาไปโลบิน่าหมุนตัวออกมาให้ได้ แต่มันก็เหมือนดาบสองคม พอต้องวิ่งพลาดเป็นหมาบ้าซะขนาดนั้นอ่ะ ความผิดพลาดมันก็มา แล้วก็โดนด่าสิครับ รออะไร ภาพลักษณ์ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้าน พังไม่เป็นท่า จนกระทั่งฤดูกาล สองพัน พันยี่สิบสี่ มาถึง เอ็นโซ มาเรสกาก้าวเข้ามา แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป จากวงร็อกแอนด์โรลกลายเป็นวงออเคสตราสุดเนียบบอลสไตล์เป๊ป กวาร์ดิโอลาเป๊ะๆทุกอย่างต้องเป๊ะมีระเบียบ แล้วบทบาทของไกเซโดก็เปลี่ยนเลย เขาไม่ใช่ไอ้หนุ่มวิ่งสู้ฟัดอีกต่อไป แต่กลายเป็นหัวใจของระบบเป็น metronome เหมือนเครื่องให้จังหวะ คุมจังหวะทั้งทีม หน้าที่คืออยู่ให้ถูกที่ถูกเวลา จ่ายบอลง่ายๆ ไม่ต้องโชว์เหนือ เพื่อปลดปล่อยพวกตัวเทพอย่างเอนโซ พาลเมอร์ให้ได้เล่นเกมรุกแบบสบายใจ แล้วเป็นไงล่ะ ความผิดพลาดง่ายๆ หายเกลี้ยง เราไม่ได้เห็นคนที่พยายามเล่นให้คุ้มค่าตัว แต่เรากำลังเห็นอาจารย์ในตำแหน่งของตัวเอง นี่แหละตัวตนที่แท้จริงของเขา และไม่ใช่แค่เราที่คิดนะเว้ย พวกตำนานเขาก็มองเห็นเหมือนกัน อลันเชียเลอร์บอกว่าหมอนี่มันเหมือนกองเต้ผสมแลมพาร์ด เจมี่เรดแนปก็บอกว่าไม่มีจุดอ่อนเลยเว้ยคนนี้ ระดับโลกชัดๆ แกรี่เนวิลนี่หนักเลย ยกให้เป็นมิดฟิลเดอร์ที่ดีที่สุดในลีกไปแล้ว ตอนนี้คำถามที่ว่าคุ้มไหม มันเริ่มชัดขึ้นแล้ว เชลซีไม่ได้จ่ายเงินเพื่อซื้อนักทำลายเกม แต่เขาจ่ายเงินเพื่อซื้อความฉลาดที่เล่นได้ทุกระบบ การปรับตัวได้ขนาดนี้แหละที่มันแยกระหว่างนักเตะที่ดีกับนักเตะระดับโลก ป้ายราคามันอาจจะยังอยู่ แต่มันไม่ใช่ภาระอีกต่อไป มันคือเครื่องยืนยันว่าในโลกฟุตบอล การลงทุนที่แพงที่สุด คือการลงทุนในสมองบอล และไกเซโดคือบทพิสูจน์ของคำพูดนั้น มันคือการเดิมพันที่ต้องรอวันเก็บเกี่ยว และดูเหมือนว่าภายใต้ปรัชญาของมาเรสกาฤดูเก็บเกี่ยวกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว แล้วพวกคุณล่ะ คิดว่าดีลนี้จะคุ้มหรือเจ๊งในระยะยาว คอมเมนต์มาเถียงกันได้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ